สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 247 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็คงเป็นส่วนของคำถามข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับที่ได้สอบถามมา ก็สามารถที่จะสอบถามกันได้นะครับส่งภาพข้อมูลมาจากทางช่องทางกลุ่มไลน์หรือว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube และ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ประเด็นในคลิปนี้คงเป็นเรื่องของอาการของใบทุเรียน เราก็ใช้ศัพท์ภาษาตรงๆเลยนะครับก็คืออาการใบด่างเหลือง ลักษณะของใบของทุเรียน จะเป็นลักษณะอาการเขียวอมเหลืองบางครั้งก็จะเป็นเหลืองจัดแต่สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือตรงบริเวณเส้นกลางใบยังคงมีลักษณะที่เป็นสีเขียว บางครั้งเราก็เรียกว่าอาการใบด่างเหลืองคือเขียวอมเหลือง ในส่วนของการเกิดนั้นบางครั้งเราอาจจะพบเป็นบางซีกของต้น ในภาพด้านซ้ายอาจจะเป็นเล็กน้อยหรือเป็นน้อย บางครั้งก็จะเป็นบางต้น และบางครั้งเราก็อาจจะพบเป็นบางกิ่ง ในส่วนของกิ่งส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งด้านล่างแต่ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับเพราะบางครั้งเราก็พบว่าอาการของอาการใบด่างเหลืองเนี่ยมันก็เกิดขึ้นด้านบน หรือกิ่งด้านบนเช่นเดียวกัน คือนี่เป็นส่วนที่อยากจะอธิบายให้ท่านเห็นนะครับว่า ลักษณะอาการของใบที่เราเรียกว่าอาการใบด่างเหลืองนั้นก็คือเกิดจากการขาดสารอาหารหรือเกิดจากการได้รับธาตุอาหารไม่เพียงพอ ซึ่ง ในลักษณะดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในหลากหลาย ให้เข้าใจว่าบางครั้งเป็นรุนแรงและเป็นระยะที่ยาวนาน นอกจากใบด่างเหลืองแล้ว ยอดก็จะมีอาการหยุดชะงักการพัฒนาบางครั้งก็เป็นอาการยอดแห้งให้เราเห็นได้ดังภาพอย่างภาพที่เราเห็นชัดเจนครับใบด่าง เขียวอมเหลือง แล้วก็เส้นกลางใบก็ยังคงเป็นเส้นสีเขียว ด้วยมูลเหตุหลักๆทั้งหมดเนี่ยเราต้องเข้าใจในลักษณะอาการบางครั้งเราไปพบอาการใบเหลืองยอดแห้ง ผมอธิบายว่าถ้าเราพบดังในภาพนี้ นี่ไม่ใช่อาการใบด่างเหลืองซึ่งเกิดจากการขาดธาตุอาหาร แต่เป็นการเกิดจากโรค ชนิดหนึ่ง หรือ ในบางครั้งเราไปพบอาการใบทุเรียนมีอาการเหลืองเช่นเดียวกันแต่เป็นการเหลืองที่เนื้อใบ บางครั้งก็เป็นแผลสีน้ำตาล ตรงนี้เกิดขึ้นด้านนอกและเป็นด้านทิศตะวันตกนั่นหมายความว่าอาการดังกล่าวไม่ใช่อาการใบด่างเหลืองแต่เป็นอาการใบแพ้แดด และในบางครั้ง เราไปในสวนเราพบอาการเช่นเดียวกันคือใบเหลือง เป็นใบเหลืองแต่ไม่ได้เป็นอาการใบด่างเหลืองลักษณะอาการดังกล่าวเหล่านี้ นี่คืออาการโรครากลำต้นเน่าหรือเน่า คอดิน เพราะฉะนั้นในการที่เราจะไปวินิจฉัยว่า สิ่งที่เราพบนั้น เป็น เกิดจากอะไรเราต้องหาสาเหตุให้เจอ ในส่วนของสิ่งที่ผมกำลังนำอธิบายนั้น ให้ดูภาพที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า นี่คือภาพ ที่เราบันทึก ยืนยันไว้ส่วนหนึ่งจาก พี่น้องเกษตรกรที่ส่งมาเป็นคำถาม เดี๋ยวเราไปดูภาพในส่วนของอาการที่เราเก็บข้อมูลไว้ส่วนที่2และอาการที่เราทำงานศึกษาวิจัยในส่วนที่3เราก็จะพบเห็นอาการที่ชัดเจน ให้เข้าใจว่าอาการดังกล่าวนั้นค่อยๆเป็นไปอย่างช้าๆแล้วก็อาการนั้นใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน ในกระบวนการเยียวยารักษาของเราก็ไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะไปแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ต่อให้ท่านมีปัจจัยพ่นบำรุงใบปัจจัยในการรักษาบำรุงต่างๆก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ส่วนภาพนี้ให้จำเป็นบันทึกไว้นะครับว่านี่ไม่ใช่อาการใบด่างเหลืองแต่เกิดจากโรค อันนี้เป็นอาการที่เราเรียกว่าอาการซันเบิร์นหรืออาการใบแพ้แดด และนี่ก็คืออาการโรครากลำต้นเน่า ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่ามูลเหตุหลักก็คือ สิ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ใบแสดงอาการก็คือระบบรากไม่สามารถที่จะทำงานได้เนื่องจากการขาดความสมดุล ในเรื่องของอินทรีย์วัตถุในเรื่องของอากาศมีความชื้นแฉะมีความทึบหรือมีความชื้นมากเกินไป ฉะนั้นในส่วนของกระบวนการจัดการนั้นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจ ประการแรกผมอยากจะอธิบายในเรื่องของชนิดของปัจจัยที่จะนำมาใช้อย่างเช่น Humate Trace ก็จะเป็นสารในการกระตุ้นระบบรากจากบริษัทโซตัส ในส่วนของ Humic Acid Fulvic Acid ก็จะเป็นในส่วนของ Leotech จะเป็นสารในการปรับปรุงดินเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบรากกระตุ้นสร้างการสร้างรากและเพิ่มการทำงานของระบบปุ๋ยให้ทำงานเข้าสู่ระบบรากได้ดีขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีประโยชน์ต่อกิจกรรมในการ ส่งเสริม การพัฒนาระบบรากกระตุ้นการเจริญเติบโต ในส่วนของสิ่งที่ เราอาจจะรู้ในรูปของเชิงการค้าอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปอย่างเช่นสูตรสำเร็จจากบริษัทเทคโนคอปก็จะมีเคโมตินนะครับเคโมตินก็จะเป็นสารในการกระตุ้นรากนะครับในการกระตุ้นรากให้แตกรากได้ดีเสริมความแข็งแรงและก็มีส่วนในการที่ไปควบคุม สร้างภูมิต้านทานเป็นจุลินทรีย์ ลักษณะของการทำให้การควบคุมโรคที่อาจจะแทรกซ้อนอยู่ ช่วยในการแตกการสร้างรากใหม่นะครับ ในส่วนของสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะต้องเข้าใจก็คือในการปรับปรุงโครงสร้างของดินเราอาจจะใช้ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ ในการปรับโครงสร้างดินเราอาจจะใช้ในส่วนของสารปรับปรุงดินเช่นโดโลไมต์ เติมเข้าไป นอกจากการเติมไปเพื่อปรับโครงสร้างดินให้โปร่งมีการอุ้มน้ำอากาศระบายได้ดีแล้วการทำโคนให้โปร่งให้โล่งเป็นสิ่งสำคัญครับอย่างในภาพแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเต็มไปด้วยวัชพืชเราจะต้องเอาออกให้หมด สิ่งที่สำคัญที่เราควรจะทราบนอกจากการใส่โดโลไมต์การใส่อินทรีย์วัตถุการลาดสารปรับปรุงดินการปรับปรุงระบบราก เขายังมีส่วนในการลดค่าของค่า EC คือค่าประจุไฟฟ้า คือค่าประจุไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันสูงก็จะทำให้ธาตุอาหารไม่เคลื่อนย้าย นี่คือประโยชน์ทั้งหมด ในส่วนของตัวธาตุอาหารเราอาจจะเลือกปุ๋ยทางระบบน้ำอย่างเช่นชาลีเฟสเฟอร์ติ สูตร 16 16 ปุ๋ยอินทรีย์ก็จะเป็นในเรื่องของเซฟซอย1อย่างเช่นของบริษัทออร์แกนิกก็คือขี้ไก่อัดเม็ดอบแห้ง ในส่วนของปุ๋ยเคมีเราก็จะเป็นอย่างเช่นปุ๋ยกระต่าย นะครับ สารปรับปรุงในระบบรากอย่างเช่น TK ซอย1 TK ซอย1ก็บำรุงใบ ในการส่งเสริมความสมบูรณ์ TK ซอย2สะสมความสมบูรณ์เซอร์คอนก็จะเป็นเรื่องของสังกะสีที่จะไปกระตุ้นความบวกรากอันนี้เราก็จะเป็นปัจจัยที่ใช้เพิ่มทางใบ ในส่วนของปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัว TK พัด สูตรสำเร็จของ TK พัด เป็นอะไรก็เป็นสารปรับปรุงดินมีฮิวมิกมีสารกระตุ้นรากมีสารไปลดค่าประจุไฟฟ้าร่วมกับ TK ซอย1และ TK ซอย2อันนี้เราจะรากทางดิน หรือจะมีในส่วนของตัวอะโทนิกซึ่งเป็นสารกระตุ้นเพิ่มจำนวนเซลล์คือ เสริมในการสร้างหมวกรากทั้งหมดเนี่ยเราจะลงไปทางระบบดินเราจะเห็นนะครับว่าเป็นระบบการส่งเสริมการสร้างรากทั้งสิ้น ผมยกตัวอย่างในภาพ นี่คืองานศึกษาวิจัยของเรา ในส่วนของสิ่งที่เราพบเห็นก็คือ อาการใบด่างเหลืองซึ่งเป็นทั้งทรงพุ่ม ย้ำว่าสาเหตุก็คือเกิดจากระบบรากถูกทำลาย ซึ่งตรงนี้เราจะต้องไปหามูลเหตุ เราจะต้องไปหามูลเหตุว่าเกิดจากอะไรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่แนวทางในการบริหารจัดการก็คือการปรับโครงสร้างทางดินการเสริมทางรากการกระตุ้นรากและการเพิ่มความสมบูรณ์ของทางใบ เราเริ่มต้นจากการเปิดโคนการคาดโคนเพื่อที่จะดูในส่วนของ เราจะเห็นว่ารากทั้งหมดเนี่ยจะเสียหาย หลังจากนั้นเราก็จะมีการหว่านด้วย โดโลไมต์ เพื่อปรับโครงสร้างดิน เมื่อหว่านโดโลไมต์เสร็จเราก็จะมีการหว่านปุ๋ยอินทรีย์เซฟซอย5เซฟซอย1ขออภัยนะครับ แล้วก็ลงด้วยปุ๋ยเคมี หลังจากนั้นก็ราดสารปรับปรุงดิน ปฏิบัติเช่นนี้ เดือนละ1ครั้ง เป็นระยะเวลา 3 เดือนติดต่อกัน นี่คือภาพเมื่อเราดำเนินการเยียวยารักษาไปในเดือนที่1เดือนที่2และเดือนที่3เราก็จะเห็นลักษณะของอาการฟื้นฟู นี่คือแนวทางในการบริหารจัดการส่วนเรื่องของทางใบนั้นเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะปรับปรุงได้ โดยการเพิ่มทางใบในช่วงอาจจะ10วันหรือ15วันต่อครั้ง ผมนำเรียนครับว่าระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาอาการใบด่างเหลืองนั้น เรา คงต้องเข้าใจครับว่าเราต้องปรับโครงสร้างดินให้เสร็จ เติมธาตุอาหารลงไปในดินราดสารกระตุ้นรากให้เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องใช้ระยะเวลา 3-4 เดือน ส่วนทางใบก็เป็นการเติมความสมบูรณ์เข้าไปจะเป็นปุ๋ยทางใบอาหารเสริมทางใบจะเป็นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตจะเป็นกรดอะมิโนหรือจะเป็นอะโทนิกนั่นคือการค่อยๆเติมไป ให้เข้าใจว่าเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงความสมบูรณ์ได้อย่างรวดเร็ว เราจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่ง สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือการให้ ความสมบูรณ์ของดินการปรับโครงสร้างทางกายภาพการเติมธาตุอาหารลงไปในดินและก็การเติมในส่วนของธาตุอาหารทางใบเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาอาการใบด่างเหลืองตรงนี้ได้ ใน ส่วนของสิ่งที่เป็นหลักสำคัญต่อมาโคนต้น ย้ำนะครับโคนต้นไม่ใช่เต็มไปด้วยวัชพืชไม่ได้เต็มไปด้วยความชื้น เราควรจะ จัดการโคนต้นให้โปร่ง เพื่อให้เป็นพื้นที่อากาศถ่ายเทและ เป็นพื้นที่ที่จะสามารถทำให้รากได้เปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตและรับปัจจัยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนี่คือคำตอบในคลิปนี้ สวัสดีครับ